เรื่องเล่าไก-จิน ผลงานของเจมส์ คลาเวลล์ตอนที่ หก นอกจากนี้ยังมีการขนส่งสินค้าต่างๆ ทั้งที่ขนออกจากเมืองเอโดะและขนเข้าสู่เมืองเอโดะ แม็กเฟย์สังเกตเห็นซามูไรกลุ่มหนึ่งที่ปะปนอยู่กับผู้คนกำลังจ้องมองมาที่เขาและพรรคพวก แม็กเฟย์จึงหันไปบอกกับดิมิทรีว่า เขาคิดว่าพวกญี่ปุ่นที่อยู่บริเวณนี้น่าจะรู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่ไม่ยอมบอกความจริง ดิมิทรีออกความเห็นว่าการเค้นความจริงจากปากของคนพวกนี้ง่ายมาก แค่จับพวกมันมาสักคนหนึ่งแล้วทรมานมันจนกว่ามันจะยอมบอกความจริง แค่นี้ก็จบเรื่อง ขณะแม็กเฟย์กำลังฟังดิมิทรีพูดนั้น สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นซามูไรอีกกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน ยืนอยู่ข้างถนนไม่ไกลจากเขา ทุกคนล้วนมีดาบคาตานะและธนูติดตัว ซึ่งกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นการแสดงศิลปะยาบูซาเมะของซามูไรที่สามารถยิงธนูขณะควบม้าเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำ แม็กเฟย์จึงบอกดิมิทรีว่าเรื่องมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก หากพวกเราไปทำอะไรกับชาวญี่ปุ่นเข้า ก็อาจจะโดนซามูไรโจมตีในทันที